มาต่อกันอีกสคริปต์สำหรับงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ Deye ขนาด 10 กิโลวัตต์ตัวนี้ ที่บอกไปว่าบอร์ด MCU เสีย ซึ่งก็เสียจริงๆด้วยวัดแล้วนะครับ เช็ค MCU แล้วนี่ร้อนจี๋เลย ป้อนไฟเข้าเลี้ยง MCU ร้อนขึ้นมาทันที 50 องศาในเวลาไม่กี่วิ เพราะฉะนั้นไอ MCU เนี่ยเสียแน่นอน ทีนี้ว่าผมเคยอัดคลิปไปแล้วว่า MCU พวกนี้มันค่อนข้างเสียยากมาก เพราะระบบป้องกันเขาเยอะ ทีนี้ว่ามันเสียได้ยังไงนะครับ เพื่อไม่ให้ทางแบรนด์ Deye เขาเสียหาย ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าบอร์ดควบคุม control หลักเขาเสียได้ยังไง ซึ่งเท่าที่สืบเจอก็คือว่าตัวเนี้ย ลูกค้าได้ส่งไปซ่อมที่หนึ่งมาก่อนแล้ว ก็ไม่ได้จะมาโทษช่างโทษใครนะฟังก่อนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นส่งไปด้วยอาการอะไรเดาว่าฝั่ง PV ช็อตนะ ฝั่ง PV ช็อตก็คือฝั่งที่รับไฟจากแผง ซึ่งก็นี่มีรอยช็อตไหม้อยู่นี่ รอยช็อตไหม้ตรงนี้นี่ทีนี้พอ IGBT ฝั่ง PV ช็อตปุ๊บ จุดที่เสียหายมาก็คือชุดไดนะครับนี่ชุดไดเป็น opto drive นี่พวกนี้นี่ opto drive ซึ่งมันควรที่จะหยุดอยู่แค่ opto drive ไม่ลามไปจนถึง MCU ได้ โดยการทำงานปกติจะเป็นอย่างนั้นต่อให้ IGBT ช็อตเนี่ยส่วนมากก็จะลามไม่ถึงบอร์ด MCU ทีนี้เคสนี้ทำไม MCU เสีย ก็เพราะว่าผมเจออีกจุดหนึ่งที่ สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้บอร์ด MCU เสียนั่นก็คือจุดนี้ จุดนี้ผมทำไฮไลท์ไว้อยู่เห็นไหม นี่ขาตรงนี้มีรอยโดนช็อตมาช็อตชนิดที่ว่าขา pin เนี่ยหายไปขาหนึ่ง ดูตรงนี้นะ ปกติเข็ม pin มันจะต้องมี2เข็ม2เสา เห็นมันช็อตไหมรอยช็อตชนิดที่ว่าเข็ม ทองแดงชุบนิกเกิลเนี่ยละลายเลย แบบนี้แสดงว่าช็อตหนักมากซึ่ง pin ตรงนี้ เป็นขั้วต่อของพัดลม นี่นะ เขียนไว้ว่าแฟน 5ตรงนี้อันนี้เป็นจุดต่อของพัดลมซึ่ง มันไม่น่าจะช็อตรุนแรงขนาดนี้ได้เพราะว่ามันเป็นไฟเลี้ยงพัดลม 12 โวลต์กระแสแค่อ่อนๆมันไม่น่าจะช็อตจนเสาไหม้แบบนี้ได้นอกเสียจากว่าเอาอย่างอื่นมาเสียบแล้วก็เสียบผิด นะมันจะมีอีกสายอีกเส้นหนึ่งซึ่งเป็น2 pin เหมือนกันแต่เป็นสายมาจากแบตเตอรี่ ไม่แน่ใจว่าจะหาสายเจอไหม อันนี้ไม่ใช่ เป็นสาย2 pin อีกแบบหนึ่งนี่ สายเส้นนี้ นี่มีรอยช็อตเห็นไหม นี่ชัดเจนมีรอยช็อตอยู่ ซึ่ง สาย2 pin เส้นนี้ มันไม่ได้เป็นสายพัดลม มันมาจากแบตเตอรี่ อันนี้เป็น busbar นี่เป็น busbar ของแบตเตอรี่เห็นไหม นะกล้องไม่โฟกัสตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ เป็น busbar ของแบตเตอรี่บวกลบ ซึ่ง แจ็ค2 pin ตรงนี้มันจะต้องไปเสียบเข้าอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นชุดไฟเลี้ยงบอร์ด ทีนี้มันเป็น2 pin เหมือนกัน นะ มันเป็น2 pin เหมือนกันก็เลยมีการเสียบผิด ขออภัยกล้องไม่โฟกัสนี่มีการเสียบผิดเข้าช่องพัดลมทำให้เสาละลายแล้วก็มีรอยช็อตชัดเจนซึ่งที่จริงแล้วจุดนี้นะครับ สายเส้นนี้ มันจะต้องมาเสียบจุดนี้เป็น2 pin เหมือนกันเห็นไหม นี่เป็นชุดไฟเลี้ยงนะครับก็คือรับไฟมาจากแบตเตอรี่40กว่าโวลต์ถึง50กว่าโวลต์มันต้องมาเสียบเข้าจุดนี้ทีนี้ว่าช่างเอามาเสียบเข้าจุดนี้ช็อตชนิดที่ว่าบรรลัยการช่างเลยเห็นไหม ช็อตชนิดว่าเสาละลายแบบนี้ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ส่งผลให้ บอร์ด MCU เดี้ยงนั่นเองเพราะว่า เอาชุดไฟเลี้ยง แรงดันสูงมาเข้าชุดไฟเลี้ยงพัดลมซึ่งเป็นไฟ 12 โวลต์ที่อาจจะเป็นชุดเดียวกัน กับชุดที่ขึ้นไปเลี้ยง MCU นี่ ก็เลยบรรลัยเลยทีนี้ เอาไฟเกินเข้ามาชุด regulate ตรงนี้ ไฟ สูงเกินไป regulate เบรกไม่อยู่เอาไม่อยู่ก็เลย ยาวเลยตายถึง MCU ยังมี IC จุดอื่นที่น่าจะเสียไปด้วยเพราะโดนไฟสูงเล่นงาน นี่แหละก็อาจจะมีบางคนหรือหลายคนที่สงสัยว่าเครื่องระดับราคา 10 กิโลวัตต์นี่ราคาเกือบแสนนะครับ มันบอร์ด MCU เสียได้ยังไงผมก็สงสัยอยู่เพราะตัวนี้มันควรที่จะปลอดภัยมากไม่ควรที่จะเสียง่ายๆโดยตัวมันเองมันไม่เสียมันเสียเพราะ เป็นปัจจัยจากบุคคลภายนอก อันนี้คือเป็นข้อสันนิษฐานนะครับที่อาจจะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนี่จุดนี้มันเป็นแรงดันต่ำ เอาแรงดันไฟสูงมาเสียบเข้าจนเสาละลายเลย เป็นชุดควบคุมพัดลมนะครับไม่รู้ว่ามันลามไปถึงบอร์ด MCU ได้ยังไงแต่เดาว่าที่มันลามขึ้นไปได้อาจจะเป็นชุด ควบคุม ไฟพัดลมเนี่ยไฟที่มาจ่ายพัดลมอาจจะเป็นไฟชุดเดียวกันกับที่ไปจ่ายให้บอร์ด MCU พอเอาไฟ 50-60 โวลต์มาเสียบเข้าก็เลยตายถึง MCU เลยโดย หลักฐานก็คือการช็อต ตรงนี้แล้วก็ที่สายอย่างที่บอก สายชุดที่มาจาก แบตเตอรี่ นั่นก็คือชุดนี้นั่นเอง เห็นไหม มันมีรอยช็อตดำอยู่นี่ เรียบร้อยเลยนะครับ นี่แหละเป็นสาเหตุว่าเวลาเราซ่อมเครื่องอะไรที่เราอาจจะไม่คุ้นเคย เราต้อง mark สายให้ดี แล้วก็ถ่ายรูปไว้ด้วย หลายๆช็อตหลายๆมุม เวลาผมซ่อมเครื่องพวกนี้ นะมันไม่ได้มากันบ่อยๆ ไม่ได้มาทุกวัน ผมถ่ายรูปทั้ง mark สายทั้งถ่ายรูปไว้เป็น 10-20 รูปเลย เพื่อที่จะเวลาต่อสายจะได้ไม่เสียบผิด พอเสียบผิดแล้วก็อาจจะทำให้ เกิดความเสียหายที่มากกว่าเดิมอย่างเคสนี้ อันนี้ก็ยังเป็นแค่ข้อสันนิษฐานนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าช่างคนไหนนะ ไม่ได้บอกช่างที่ไหนด้วย และก็ยังเป็นแค่ข้อสันนิษฐานว่าบอร์ด MCU เสียได้ยังไง ผมก็สันนิษฐานว่าเป็นเพราะนี่แหละ เสียบผิดตรงนี้แหละ ที่มันลามถึง MCU นะ เพราะว่าโดยปกติแล้ว IGBT ช็อตเนี่ย มันเสียถึงแค่ opto ไม่ลามถึง MCU ขนาดนี้ แต่รอบนี้เรียบร้อยเลย บอร์ด MCU เสียนะครับ ตอนนี้ก็กำลังติดต่อหลายๆ คนที่ผมรู้จัก ทั้งตัวลูกค้าเองแล้วก็เพื่อนช่างที่ผมรู้จักก็เดี๋ยวติดต่อทางบริษัท Deye สั่งบอร์ดตัวนี้มาเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนยกบอร์ดนะครับ มันเปลี่ยนแค่ IC MCU แบบนี้ไม่ได้ มันจะต้องมีการลงซอฟต์แวร์มาก่อน MCU ถึงจะทำงานได้ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนยกบอร์ด ราคาบอร์ดเนี่ยก็หลายพันบาท บวกกับค่าซ่อมชุดอื่นไปอีกก็ หลายพันแน่นอนเคสนี้ถ้าซ่อมได้ ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร ก็ประกอบเครื่องคืนลูกค้าไป แล้วก็คิดแค่ค่าส่งกลับแค่นั้นเองนะครับ ผมไม่ได้คิดค่ารื้อตรวจสอบอาการนะ ในกรณีแบบนี้บางคนอาจจะถามว่ามีค่าใช้จ่ายไหม ถ้ารื้อมาแบบเนี้ยแล้วเราซ่อมไม่จบซ่อมไม่ได้ อันนี้ผมไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย แต่ในกรณีกลับกัน ถ้าผมรื้อมาแบบนี้แล้ว ผมแจ้งประเมินซ่อมไปแล้ว ลูกค้าเป็นฝ่ายที่ cancel เป็นฝ่ายที่ไม่ซ่อม อันนี้จะมีค่ารื้อตรวจสอบอาการ ถ้าเครื่องใหญ่แบบนี้มีค่ารื้อเป็นพันแน่นอน เสียเวลาเยอะมาก แต่ถ้าผมรื้อแล้วผมซ่อมไม่ได้ซะเอง ผมไม่คิดค่าใช้จ่ายกับลูกค้านะครับ โอเค คลิปนี้ก็มาพูดคุยกันประมาณนี้นะครับ